สวัสดีครับสวัสดีครับเสียงจะอ่อยๆอมากๆเลยนะเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีครับอาเ e d เดวิลมาอีกแล้วครับอาอาเรสเดวิลนะจ๊ะ สลบไปสองวันนะเพื่อนๆพนพี่พี่สลบไปสองวันออกไปสู่โลกภายนอกไม่ได้เลยนะครับตอนนี้โลกภายนอกมันลุมเล้าลุนแรงกับเด็กผีเหลือเกินนะเพื่อนๆพนพี่ๆี่ๆมันลุนแรงเสียเหลือเกินนะครับโลกโซเชียลเอ่ยโลกในปัจจุบันเอ่ยโลกทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวนะครับจะไม่เข้าโลกโซเชียลก็ไปได้พอเข้าไปก็เจอเจเกนคอปสวัสดีวันอังคารที่7 โอ้โหมันเจ็บช้ำน้ำใจนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่มันเจ็บช้ำน้ำใจจริงๆครับสำหรับเด็กผีอย่างเรานะจ๊ะ,ะเจอเจเกนคอปสวัสดีวันอังคารที่เจ็ดมันเน้นเจ็ดมากๆเลยนะครับวันอังคารที่เจ็ดอยากจะนอนให้มันข้ามวันอังคารที่เจ็ดไปเลยนะครับให้เป็นวันที่แปดไปเลยนะเพื่อนๆพนพี่พีพ่มันก็ทําไม่ได้นะครับในชีวิตจริงอ่วันนี้ลุงจะมาะมีคัมภีร์การอยู่ การอยู่ในโลกนี้นะครับคมภีรการอยู่ในโลกนี้ของเด็กผีนะครับนักตอนนี้นะครับมีมาให้ฝากประมาณ4ข้อนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่คำีการใช้ชีวิตของเด็กผีช่วงนี้นะสข้อนะครับข้อที่1นะครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ข้อ1คือเด็กผีอย่างเราทั่วโลกหรือที่ไหนก็แล้วแต่ห้ามเข้าร้านสะดวกซื้อในช่วงนี้นะเพื่อนๆพี่พอย่าเข้าร้านสะดวกซื้อเป็นเด็ดขาดเพราะเข้าไปปุ๊บ เจอป้ายร้านปุ๊บมันจะเจ็บจี๊ดที่หัวใจนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่มันจะเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดจริงๆนะครับห้ามเข้าร้านสะดวกซื้อคมภีข้อที่1คัมภีร์ีข้อที่2ห้ามดูทีวีช่องหลากหลายสีช่องหลายสีนะครับห้ามดูนะครับดูช่องอื่นไปก่อนนะเพื่อนๆพนพี่พ,พ,พห้ามดูช่องหลายหลายสีนะครับเพราะว่าพอเปิดดูไปช่องหลายสีปุ๊บมันก็เป็นเลขจี๊ด นะครับเลขที่เราเจ็บจี๊ดเหมือนกันนะครับเลขเจ็บจี๊ดช่องหลากสีช่วงนี้ก็งดดูอีกสักสี่ห้าวันนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ให้แผลมันเริ่มจางๆแผลมันเริ่มแห้งก่อนนะครับแผลมันเริ่มแห้งสนิทก่อนนะอย่าเพิ่งไปดูช่องหลากสีนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ข้อที่สามนะครับข้อที่สามก็คือว่าอย่ากินน้ําอัดลมยี่ห้อหนึ่งนะเพื่อนเพื่อนพี่พี ห้ามกินเลยนะครับนะ้ำบอลลมหนะึ่งยี่ห้อนะยี่ห้ออื่นกินได้นะแต่หนึ่งยี่ห้อนี้ห้ามกินเด็ดขาดนะครับมันจะมีเลขจี๊ดเหมือนกันนะเพื่อนเพื่อนพี่พ bakın, ี่เลขนี้เราก็ดูแล้วเราก็ห้ามกินนะครับกินยี่ห้ออื่นก่อนนะห้ามเด็ดขาดนะเพราะว่ากินไปปุ๊บมันจะเจ็บจี๊ดทิ่มแทงหัวใจทิ่มแทงหัวใจตลอดเวลานะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ข้อที่สี่ครับช่วงนี้เด็กผีถ้าจะออกไปไหนมาไหนนะครับก็นิดหนึ่งนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่นิดหนึ่งก็พยายาม ใส่หมวกหรือใส่อะไรคุมปิดหน้าปิดตาไว้นะเพื่อนๆพี่ๆี่ปิดหน้าปิดตานะครับใส่หมวกหรือใส่หมวกหรือใส่ปี๊บหรือคุมเอาลังเลงเอาถุงถึงคุมหัวไว้นะครับเพื่อนๆพี่ๆคุมไว้อย่างนี้นะครับไปไปไ,ปไปไหนช่วงนี้ก็คุมไว้อย่างนี้นะอย่าให้ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องเด็กโขงเขาเห็นหน้าเรามากมายนะครับเพราะเขาจะเขาไม่หยุดครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่เขาไม่หยุดล้อเราเลยนะช่วงนี้เราก็ต้องทําใจนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่เราก็ต้องอยู่ในความสงบทําใจนะครับช่วงนี้เราก็ใส่หมวกกันน็อกอย่างนี้เพื่อนเพื่อนพี่พี่หลบหน้าหลบตาก่อนนะครับโลกช่วงนี้มันรุนแรง รุนแรงสำหรับเราเหลือเกินนะครับโลกโซเชียลเอ่ยโลกความจริงเอ่ยมันรุนแรงสำหรับเด็กผีอย่างเราเหลือเกินนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ p. อ่าวันนี้ลุงมามีคมภีร์การใช้ชีวิตของเด็กผีช่วงนี้นะครับควันหลงนะครับควันหลงนะครับสองสามวันแล้วพรุ่งนี้ก็ผ่านพ้นวันที่7แล้วเพื่อนเพื่อนพี่พี่วันที่8วันที่9วันที่10และวันต่อไปก็น่าจะมีเรื่องดีๆสำหรับเด็กผีนะครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ p. ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กผีทั่วโลกนะครับสู้ต่อไปเอริกเทนฮาร์